ใครที่หาตัวตนยังไม่เจอให้ฟังคลิปนี้ค่ะ เพราะคลิปนี้นะคะจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณนั้นได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ นั่นก็คือนะคะวันนี้ ให้หาดูค่ะว่าในตัวเรานั้นเรารักเราชอบและนะทำสิ่งไหนที่แบบทำซ้ำๆทำย้ำๆแล้วก็ทำนานๆจนลืมเวลา บางครั้งลืมเวลาทานข้าวไปเลย นั่นแหละค่ะ คุณจะเจอตัวตนที่แท้จริงว่าคุณรักคุณชอบอะไร ให้หาให้เจอค่ะทุกคน เพราะถ้าเมื่อคุณหาเจอแล้วนั้น หมายความว่าเรารู้ว่าตัวตนเราเป็นเช่นไร สิ่งที่เรารู้นี่แหละค่ะ คุณจะค้นพบว่าสิ่งนี้มันสามารถทำให้เรานั้นหยิบยกขึ้นมาสร้างเป็นรายได้ได้ เห็นอะไรไหมคะ ถ้าวันนี้หลายคนนะคะ ยังหาตัวตนไม่เจอ นี่คือวิธีการที่ดีที่สุดที่จะหาให้เจอทุกคน มันจะทำให้คุณนั้นเจอตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้วนำสิ่งนี้แหละนะ สิ่งที่คุณรักคุณชอบนั้นมาแปลเปลี่ยนเป็นรายได้ได้นั่นเอง ดังนั้นวันนี้หาให้เจอนะคะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหาไม่เจอชีวิตนี้นะคะ คงต้องหากันไปอีกยาว และไม่สามารถที่จะทำให้เรานั้นสร้างรายได้ได้ อันนี้สำคัญมากๆ ครูเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะทำให้คุณนั้นเจอตัวตนที่แท้จริงนะคะ ทุกคนคะ ลองไปหากันดูนะคะ ครูเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ